องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาจัดกิจกรรมขับเคลื่อนงานบริการด้านการแพทย์ฉุกเฉิน ภายใต้โครงการอบรมเพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานระบบบริการด้านการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดสงขลาปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่ห้องประชุมตินสูลานนท์ชั้นสอง ศูนย์บริบาลผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา นางพรเอื้อเชื้อแหลม ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ประธานเปิดโครงการอบรมเพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานระบบบริการด้านการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดสงขลา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมประชุมขับเคลื่อนการตรวจประเมิน และรับรองคุณภาพระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินแห่งประเทศไทยรุ่นที่สาม โซนเฟื่องฟ้า ได้แก่อำเภอเมือง อำเภอรัตภูมิ อำเภอควนเนียง และอำเภอบางกล่ำ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีความจำเป็นในการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินให้ได้มาตรฐาน เพื่อให้หน่วยปฏิบัติการในระบบการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดสงขลา มีความรู้ความเข้าใจถึงความสำคัญของการตรวจประเมินและรับรองคุณภาพ ระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินแห่งประเทศไทย และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยมีวิทยากรจากโรงพยาบาลสงขลา โรงพยาบาลสทิงพระ โรงพยาบาลนาทวี และการแบ่งกลุ่มเพื่อฝึกปฏิบัติ ส่วนภายในงานครับมีนางสาวนาฏลดาจิตสุวรรณ หัวหน้ากลุ่มงานบริการการแพทย์ฉุกเฉินกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติการด้านการแพทย์ฉุกเฉินในพื้นที่จังหวัดสงขลา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานในครั้งนี้ครับ